ระบบควบคุมอัตโนมัติในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ไอ โอ module นะครับ ซึ่งมันก็คือ Input และก็ Output นะครับ แล้วก็ในงานวิศวกรรมอื่นๆนะที่เราเรียกว่างานการคิดแบบตรรกศาสตร์หรือ logic เนี่ยมันก็จะเจอคำนี้บ่อยๆ เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องของ ไอ โอ กันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก Channel เด็กช่างวัดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย ไป เดี๋ยวเราไปดูสไลด์กันอย่างนี้อ่ะ ไอ โอ module นะครับ หรือย่อมาจาก Input Output นะครับ คอนเซปต์อันนี้ครับ Input คือเอ่อสิ่งที่ป้อนเข้าไปให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ หรือ Output ก็สิ่งที่สิ่งนั้นน่ะปล่อยออกมานะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองนะ อย่างเช่นถ้าเป็นตัวคนเรานะครับ สิ่งที่เรา Input เข้ามาคืออะไรครับอ่ะหู Input คือเสียงใช่ไหมครับ ตา Input คือเราดูเราเห็นภาพเข้ามานะครับ ส่วนปากของเรานี่เป็นอะไรครับ Output Output คือส่งเสียงออกไปนะครับอืมหรือแม้แต่มือผมเนี่ย ตอนนี้ที่ทำมืออยู่เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สั่งมาจากสมองนะครับ แล้วก็แสดงออกมาทางมือแบบนี้เนาะ ซึ่งอ่ะผมฟังเสียงเข้าไปประมวลผลนะครับ แล้วก็พูดออกไปนะครับ ตรงนี้แหละครับคือ process คือสมองของเรานะในสมองนะครับ คอนเซปต์นะครับ คอนเซปต์ของ ไอ โอ มีแค่นี้เองครับ สามส่วนประกอบหลักๆ หนึ่ง input นะครับ สิ่งที่ป้อนเข้าไปใน process นะครับ แล้วก็ output ครับ input ของเรา อ่า process ของเราคือสมองใช่ไหมครับ input เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเสียงนะครับ แล้วก็ output ออกไปเป็นคำพูดก็เป็นเสียงเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คืออ่ะเสียงอย่างเงี้ยมันคือเหมือนกับเป็นโปรโตคอลเนาะที่เราใช้สามารถพูดคุยกันระหว่างผมกับทุกๆคนนะครับ ทีนี้ในงานเครื่องมือวัดนะครับจะคืออะไรเนาะยกตัวอย่างนะครับ transmitter อ่ะดังรูปนี้ก็จะเป็น pressure transmitter นะครับ สิ่งที่ตัว transmitter หรือ pressure transmitter เนี่ยรับเข้ามานั่นคือ process line นะครับ pressure ที่อยู่ใน process line หรือความดันที่อยู่ในกระบวนการนั่นเองครับ นั่นคือ measure value นะครับ พอรับค่าเข้ามาเป็นค่าความดันแรงกดเข้าไปที่ความดันที่กดเข้าไปในไม่ว่าจะเป็นชนิด strain gauge หรือ diaphragm นะครับ ก็จะส่งผลต่อค่าที่อยู่ในวงจรนะครับ ค่าทางไฟฟ้าที่อยู่ในวงจรของตัว pressure transmitter นะครับ ก็จะประมวลผลออกมาว่า เฮ้ย ตอนนี้แรงกดนะครับ หรือ pressure เนี่ย อ่ะ อยู่ที่กี่บาร์เนาะ ก็มันมันยังมีวงจรคำนวณแหละครับ แล้วอยู่ที่ว่าเราทำสเกลไว้เท่าไหร่นะครับ หรือย่านการวัดนั่นเอง อ่ะ พอมันรู้แล้วว่าตอนนี้อย่างเช่น อ่า ตอนนี้แรงกดเข้ามาที่ สิบ บาร์นะครับ จาก process ก็ทำการส่งออกไปนะครับ คือ output เนี่ยออกมาเป็น measure signal นะครับ หรือสัญญาณไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมสัญญาณดิจิตอล fieldbus Profibus อะไรแบบนี้เนาะ เออหรือแม้แต่ indicator ที่เราเห็นนะครับ อ่า หน้าจอแสดงผลตรงนี้ ก็ถือว่าเป็น output เนาะ เพราะเราได้เห็นแล้วแหละ output โดยการเราเนี่ยรับเข้าไปโดยการดูใช่ไหมครับ นะ นี่ก็คือของตัวของตัว pressure transmitter นะครับ ทีนี้ ไอ โอ เนี่ยเราจะไปเจอกันที่ไหนอีกนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เอาแบบง่ายๆเนาะเรารู้จักใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไร push button switch นะครับ ตัวนี้คือ lamp อ่าเราอาจจะเขียนวงจรอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อเป็นกระบวนการเนาะอย่างเช่นวงจรง่ายๆเลยกดติดปล่อยดับเนี่ยพอเรากดเข้าไปที่ input นะครับ input ของอะไรครับ input ของวงจรนั่นก็คือ push button นะและก็วงจรตัวนี้แสดงผล output ออกมาทาง lamp เพื่อให้แสดงผลนะครับ ทีนี้เมื่อเราเราต้องแยกนะครับว่าเครื่องจักรประเภทใดนะครับเป็น input หรือ output นะครับส่งผลยังไงอย่างเช่น ถ้าเรามี controller เนาะแล้วเรามี controller เป็น ดี ซี เอส หรือ พี แอล ซี นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราจะรับเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างเช่น มีอะไร level switch ลูกลอยแบบนี้ หรือ push button switch เนี่ยมันอยู่ในหมวดของ input ของตัว พี แอล ซี นะครับ แล้วตัว พี แอล ซี หรือ controller อ่ะผมเรียกเป็น controller ดีกว่าเนาะจะได้แบบมันกว้างๆไป controller เนี่ยมันส่ง output ออกไปที่อะไร อย่างเช่น ส่ง output ไปสั่ง control valve นะครับอืมส่ง output ไปสั่งตัวปั๊ม ส่ง output ไป start เอ่อ butterfly valve start compressor เมื่อ pressure drop อะไรแบบนี้ นี่ก็คือพอเราจะรู้แล้วว่าไออุปกรณ์พวกเนี้ยมันคือสิ่งที่ต้องสั่งงานให้กับมัน มันจะต้องมาต่อเข้ากับภาค output ของตัว controller นั่นเองครับ ซึ่งเราจะเจอเยอะมากๆในงานเครื่องมือวัดเนาะ โอเค ในคลิปนี้ก็จะมาแบบสั้นๆนะ เพื่อให้เรารู้จักกับ Input แล้วก็ Output นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วถ้าอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ